ไอสัตว์ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม UNO ไม่รู้มึงจะเล่นหาอะไรเหี้ยนะโทรศัพท์กูก็มีแค่เนี้ยแหละ เออเหี้ยเล่นๆไปเถอะไอสัตว์ โอเคเกมมาแล้วไอ้เหี้ย อู้ อู้ เหี้ยเริ่มก่อนเลยเบสิกเบาๆไอ้เหี้ยมันจะขึ้นมาอะไรบ้างเนี่ย sorry นะโบไม่อยากเจ็บตัว ไม่อยากเจ็บตัวนะโบ โทษทีโบ เป็นไรโบ ขอโทษ <laughs> ขอโทษนะโบ เป็นเหี้ยอะไร เอาเหี้ย ขำแม่มึงอะ เอาไอ้เหี้ยนี่ก็ขำ ได้สัตว์มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงไอ้สัตว์วนเมื่อไหร่มึงโดนกูแน่ เป็นเหี้ยอะไร เกือบเหี้ยเกือบแล้วไม่ละกู อ้าวสวยกูจบเกม มาอีกสักตาก็คงไม่เป็นไรหรอกไอสัตว์สองสามตาก็ยังดีอะ เล่นไอ้เหี้ยนี้แม่งคูณ8มาสักที โอ้โห อ้าวกูเริ่มอีกแล้ว ทำไมเกย์คนนี้ ดูแบบ แบบ สมกับเป็นแบบ สุภาพสตรี ไม่ใช่เนตรนารีสุภาพสตรี ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย ตานึงมาแล้วอุ้ยเหี้ยโลโก้ Roblox มาไงวะ ผิดเกมเปล่าผิดเกมไอ้สัตว์กูลก ปิดเกมแล้วมึง สัตว์อีลอนมาซื้อมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ฮะ ไอ้พวกหานี่แม่งเล่นแต่บล็อกไอ้สัตว์กูเจอคนเล่นบล็อกเยอะเลยนะเว้ยเนี่ย เจอคนเล่นบล็อกบ่อยสุดได้เหี้ยไม่ค่อยเจอคนเล่นบวกนะเว้ย ชีวิตจริงกูก็เป็นแต่ไม่ใช่ในเกมนี้
Reverse. Draw two.
เรียบร้อย
Draw two.
อ๋อเหี้ยแม่งมี
Skip.
อ๋ออีนี่เหมือนแม่งจะแบบ
Skip.
เคอะไรวะ นิโคลันเหรอ นิโค นี่ใช่ปะ นี่เหรออู้
Draw cards.
เหี้ย เท่าไหร่วะ2 4 6 8 10 12 15เฮ้ย13แม่งแค้นไอ้เหี้ย ไม่ก็มันรีบจบมั้ง ไปพอเหี้ย